ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า yeah ฉันเองก็เป็นแค่ผู้หญิง ที่เชื่อในรักจริง ไม่เคยระวังแต่รักก็เชื่อใจ แล้วเธอ ก็เป็นแค่ผู้ชาย ที่เอาความไว้ใจ ใช้เป็นสะพานเพื่อการหักหลังกัน แค่อยากเห็นเธอมีรักเดียวให้กับฉัน ขอแค่นั้นยังทำให้ฉัน ไม่ได้ อยากรู้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนหรือเปล่า คนนั้นเขามีค่าใจได้เธอบ้างไหมที่คอยหลอกกัน ให้เจ็บให้ช้ำตอบแทนให้คนที่รักด้วยการนอกใจ มันดีใช่ไหมเธอ มาผู้ชายกันหน่อยแล้ว ผู้ชายต้องการแค่ค้นหา อดทนให้ได้มา เห็นรักเป็นเพียงแค่ความท้าทาย ผู้หญิง ทุ่มเทมารักใคร ที่เธอนั้นได้ไป ฉันหวังแค่เพียงคนรักจริงสักคน แค่อยากเห็นเธอมีรักเดียวให้กับฉัน ก็แค่นั้นยังทำให้ฉัน ไม่ได้ อยากรู้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน หรือเปล่า คนนั้นเขามีค่าใจได้เธอบ้างไหมที่คอยหลอกกัน ให้เจ็บให้ช้ำตอบแทนที่คนที่รักด้วยกันนอกใจ มันดีใช่ไหมเธอ What do you mean when you say you love me? What do you think I see and you hurt me?
โอ้โห อยากรู้ ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนหรือเปล่า คนหนึ่งเคยมีใครใจร้ายอย่างเธอบ้างไหมที่คอยหลอกกัน ให้เจ็บให้ช้ำ ตอบแทนให้คนที่รักด้วยการนอกใจ มันดีใช่ไหมเธอ